เพื่อก้าวเข้าสู่ เก้าแสน Subscriber ชายเกิลบันนี่มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo ว าย สิบเอ็ด จำนวนเดือนละหนึ่งเครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ปลอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อชายเกิลบันนี่ด้วยนะ
มายแอนนัท
ทำไมรอบนี้ถังขยะเยอะไปหมดเลย
ฉันทิ้งขยะให้ตัวเอง ฉันทิ้งขยะให้ตัวเอง
เอ๊ะ
ใบนี้ใส่ขยะมูลฝอย ใบนี้ใส่ขยะรีไซเคิล ใบนี้ใส่เศษอาหาร ใบนี้ใส่ชีวภาพ ใบนี้ใส่วัตถุอันตราย ส่วนใบนี้ขยะทั่วไป
อันนี้ใส่ขยะเปียกและนี่เป็นขยะแห้ง
ส่วนชายเกิลเป็นขยะเปียก บันนี่เป็นขยะแห้ง
<laughs> แล้วทำไมเราต้องเป็นขยะด้วยล่ะ
เพราะชายเกิลไม่มีใครต้องการ เพราะชายเกิลแกล้งคนอื่น
ไม่จริง
แผลที่หน้าผากฉันสามารถการันตีได้ว่าชายเกิลแกล้งคนอื่น
เอ๊ะ
ทุกคนดูสิชายเกิลชอบแกล้งคนอื่น ชายเกิลไม่มีความที่จะเป็นคนดีเลย
ไม่จริงนะฉันก็แค่สะกิดเองแต่ว่าผิว
จริงใครเห็นด้วยกับบันนี่คอมเมนต์มาบอกด้วย เดี๋ยวบันนี่จะเข้าไปตอบด้วยตัวเองเลย
โอ้ถ้าเธอไปตอบด้วยตัวเอง ฉันพิมพ์คนแรกฉันจะพิมพ์ว่าไม่เห็นด้วย
บันนี่ไม่สนใจหรอก บันนี่สนใจแค่คนที่เห็นด้วยเท่านั้น คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะไง
<laughs> แต่ว่ารอบเนี้ยฉันละแปลกใจใช่เลยว่าทำไมถังขยะเยอะจัง
ทำไมถังขยะเยอะจังเลย
หรือว่าทุกครั้งที่เราตกลงมาในเขาวงกตแล้วเรากินของ เออเราไม่ได้ทิ้งเพราะว่ามันไม่มีถังขยะทีนี้ game master ก็เลยเอาถังขยะมาให้เราน่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะชายเกิล
ฉันก็ว่าเป็นไปได้นะ
เป็นไปไม่ได้หรอก
มันก็เป็นไปได้น่ะ
มันเป็นไปแล้วเหรอยัง
อยู่ที่นี่อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
ถ้ามีปาปริก้า
เอ้ย อันนี้ไม่ใช่น่ะ
อร่อยเฉยอะ
<laughs> เอ๊ะว่าแต่เธอมีขนมไหม กินเสร็จแล้วจะได้ใส่ลงถัง
ไม่มีหรอกชายเกิลไม่มีใครเอาขนมมา ไม่มีใครมาช่วยเราด้วย แล้วก็ไม่มีใครพยายามที่จะเข้ามาช่วยเรา โดนทิ้ง
ชีวิตมันเศร้า
บันนี่โดนทิ้งง่ายดูหัวบันนี่สิ
ขอนมหนึ่งกล่อง
บันนี่หัวถังขยะยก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 
<laughs> เฮ้ยว่าแต่เธอเข้าไปอยู่ในถังขยะแบบนี้เธอตัวเหม็น
อู
นี่ นี่มันในตัวถังขยะ
ถังขยะลอยได้อู้
อ๋อแต่ว่ามีถังขยะเยอะๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันชอบบ้านเราเออไม่ใช่บ้านเราสิเขาวงกตนี้จะได้ไม่สกปรกน่ะ
ไง บันนี่หัวถังขยะ
<laughs> ฉันว่าตัวเธอน่าจะเหม็นมากนะจากที่ฉันได้กลิ่นตอนนี้ก็คือเหม็นตุตุยีเหม็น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 เจ้าตัวถังขยะเจ้าตัวขยะเจ้าตัวขยะบันนี่เป็นเจ้าตัวขยะ ย
แต่บันนี่ต้องไปคลุกฝุ่นคลุกโคลนบ้างนะชายเกิลบันนี่บางครั้งบันนี่ก็ต้องทำตัวสกปรกบ้างเพื่อให้รู้ว่าคนที่สะอาดเป็นยังไงถ้าไม่มีคนสกปรกกับสกปรกแบบบันนี่ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าความสะอาดเป็นยังไงใช่ไหมทุกคน
ี โอ้นี่ฉันกำลังทำสิ่งที่ดีอยู่ใช่หรือเปล่า
บันนี่กำลังช่วยโลกนี้อยู่เพื่อให้มีการเปรียบเทียบว่าคนสกปรกกับคนสะอาดอยู่ยังไงฉะนั้นต้องมีคนสกปรกก่อนถึงจะรู้ว่าคนสะอาดเป็นยังไงแต่ไม่มีบันนี่ใครจะไปรู้ว่าชายเกิลจะสะอาด อาจจะไม่สะอาดก็ได้เออเหม็น
เฮ้ยแหละไปดีกว่า
เฮ้ยลืมบอกทุกคนไปว่าการที่เราจะมาตีหน้าคนอื่นต้องแสกหน้าเหมือนชายเกิลไม่ควรทำนะฉะนั้นแล้วชายเกิลเป็นขยะ
แต่ว่านี่เธอ ไม่ฉันไม่ใช่ขยะแต่ว่านี่เธอหายแล้วนี่นา
หายเลี้ยวก็ไม่ควรทำเอ๊ะตัวอะไรดุกดิกดุกดิกอยู่ในถังฉันว่าในถังนี้ต้องมีหนูแน่เลยนะ
เอ๊ะเรามีถังขยะเพิ่มหรือเปล่า
เอ๊ะ
นี่เป็นขยะแห้ง
นี่อะไรดินไดกระลาดขยะแห้ง เอ๊ะมีหัวคนด้วยเข้าไปได้ยังไงนะทำเหมือนบันนี่แน่เลยล้อเลียนเหรอว่าแต่เขาคือใครอะ
เขาคือใครฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ล้อเลียนอย่ามาล้อเลียนบันนี่นะบันนี่ไม่ชอบนะเข้าใจไหมฮะ
เย้
โอ
ย้
แม่เจ้า
เย้ย เออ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 แม่เจ้า
เขาคือใคร จับฉันมาทำไม
ส
แกต้องการอะไรฉันไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะ
ี เออเออ
โอ้ไม่ชอบบันนี่ก็อย่ามาแกล้งกันอย่างนี้เซ่
เออเออเออ เย้ยนั่นชื่อเจ้าเจ้าถังขยะหัวอะไร นั่นมันก็ยังอยู่นี่นะมันกำลังจัดการกับร่างบันนี่หรือว่าพอบันนี่ไปตีเมื่อตะกี้น่ะ
เอ้า
เออ
เออ
เออโอ้โดนยำบันนี่โดนยำเฮ้ย
เออช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยข้าด้วย
เฮ้ยอย่าทำอะไรบันนี่ฉันก็ขอร่างบันนี่นี่หนีดีกว่าหนีดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย อย่ามานะฉันก็เอาร่างบันนี่กลับมาแล้วอย่าทำอะไรบันนี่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 
มาลวง
บันนี่เอ้ยบันนี่โอ้ยอ่ะอ่ะตายแล้วตายแล้วฉันก็ทำบันนี่ร่วง่
อาชักก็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 ช่วยอะไรล่ะ
ฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้ว เอา เอ๊ะ
เอาที่ตัวอะไรนี่
เอา
รวมร่าง
โอ้เมื่อกี้ที่ฉันลากออกมาไม่ใช่เธอหรอกเหรอ
ไม่ใช่ฉันอย่าหลงไปเชื่อใครฉันนี่แต่ห่วงใยรักใครนะรักจริง
โอ้ยฉันอุตส่าห์ไปแย่งตัวเธอออกมาเจ้าถังขยะเมื่อตะกี้
<laughs> ว่าแต่มันไปไหนแล้วชายเกิล ไปไหนแล้วไปไหนไปไหน
นู่น อ้ายมาแล
เอ้ยอย่าไปสบายสบาย
้ว อยู่อยู่โอ้ยติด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 
แล้วทำไมถึงไม่หนีกันล่ะ
โอ้ยมันมาอย่างไวนะแสดงว่าเมื่อกี้ที่ฉันดึงร่างเธอออกมามันคงโกรธนะ
ไม่รู้ไม่ชี้ นำก่อนเลย นำไปก่อนแล้วไม่รู้ไม่ชี้ ว่าจะเสียไป
อ้าวรอบนี้เราตกที่เดียวกัน
อย่าเข้ามาใกล้บันนี่นะทุกครั้งที่อยู่กับชายเกิลบันนี่รู้สึกว่าจะซวยตลอดเลยไปดีฝ่า
ไม่จริงนะฉันอยู่ใกล้เธอต่างหาก
ไปดีฝ่า
ไปดีกว่าเราต้องไปหอคอย
ดอกเด็กดอกเด็กแยกกันเดินก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เราจะไปหอคอยแต่ฉันจะไปหอคอยก่อน
ฉันตามอยู่นี่นะนี่นะนี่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 
อ้าวอ้าวนี่อันธพาล
อันธพาลไม่มีอยู่จริงเพราะบันนี่เป็นกระต่ายน้อยน่ารักแสนสนดุกดิกดุกดิกที่มีหางอันเล็กๆและตูดสะบัดสีชมพูใครๆก็ชอบบันนี่เพราะคิดว่าบันนี่เป็นกระต่ายน่ารักน่าชัง
แต่ความจริงแล้ว
วายมาชา ความจริงคือกระต่ายดุกดิกน่ารักของบันนี่นี่ทุกคนชอบใจดุกเด็กดกเด็กมากเลย
<laughs> ความจริงแล้วเธอเป็นกระต่ายอันธพาลต่างหาก
ชายเกิลเธออย่ามาใส่ร้ายเธอมาตีฉันก่อนตั้งแต่ตอนแรกทุกคนลองดูสิว่าการเป็นมนุษย์ที่มีหัวจิตหัวใจมีจริยธรรมมีมรรคสี่มีอริยสัจสี่มีทุกอย่างนี่เห็นไหมพ่นสเปรย์ใส่บันนี่อีก เป็นคน ที่เห็นแก่ตัวและก็เป็นสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดในโลกเลยมนุษย์คือสัตว์ที่น่ากลัวที่สุด ได้เห็นแก่ตัวที่สุดด้วย
ไม่ใช่ชายเกิล
เห็นไหมตีแล้วหัวแตกอีกแล้วเนี่ยทุกคนบันนี่ไม่รู้จะต้องทำยังไงกับชายเกิลแล้วนะ
ไม่ใช่ชายเกิล ไม่ต้องทำยังไงกับฉันทั้งนั้นโอ้ดูสิบันที่เธอเห็นหรือเปล่าว่าเป็นกระเป๋าวันก่อนมีแสงสว่างวาบอะไร
ไม่เห็นเธออย่ามาเปลี่ยนเรื่องนะชายเกิลหันมานี่นะ
โอ้ยอ้า
ไป
ย เราจะมาทะเลาะกันเองแบบนี้ไม่ได
มันก็เรื่องข้องบันนี่น่ะ
ฮ่าเขาบอกว่ารวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายนะ
รวมกันตายหมู่แยกหมู่เราตายเดี่ยว
ฉันจะปีนขึ้นไปใหม่
เหลือบันนี่คนเดียว บันนี่ไม่ตายเดี่ยวแน่นอน
เธอไม่รอดแน่ถ้าเธออยู่คนเดียวฉันกำลังจะขึ้นไปให้ฉันขึ้นไปด้วย
กั้นไม่ให้ขึ้นมา ไม่จำเป็น
นี่นะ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 
นี่แน่กั้นไม่ให้เข้ามา
เออ นี่ นี่นี่นะ
กั้น <laughs> ฮ่า
โอ้ย บันนี่ฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาดสักหน่อย
นี่ไงกัน แล้วก็ขึ้นมาเลย ชายเกิลอยู่ทีไรบันนี่ละเสียว้าบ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 ตลอดเลยนะ
ฉันไม่ใช่ใช่ฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะเธอปล่อยฉันขึ้นไปด้วย
ไม่มีทางชายเกิลฉันจะล่อให้เธอต้องติดกับเจ้าตัวนั้น
เย้ยจะจะขังฉันก็ไว้แบบนี้ไม่ได้เอ๊ะ
มันมาแล้วเป็นไงล่ะ
เอ๊ะ
จัดการชายเกิลเลยอย่าให้คนแบบชายเกิลต้องรอยนวล
เอ้ยเอ้ย
<laughs> ในที่สุดบันนี่ก็จัดการชายเกิลได้แล้ว ทำดีมากเจ้า Skibidi ปั๊บปั๊บ yes yes คราวนี้บันนี่ก็จะจัดการมันด้วยระเบิดที่บันนี่มีอยู่ลูกสุดท้าย ปึ๊บ จะได้ขึ้นชื่อว่าบันนี่ไม่ได้จัดการชายเกิลไงเพียง
ยา ย
แล้วบันนี่ก็รอดมันก็สีเหงเก๋ มันคือแผนของบันนี่ลงไปดูสิ เจ้าเสื้อแดงก็ไม่รอดส่วนเจ้ากิ Skibidi toilet ก็ กลายเป็นถังขยะเปล่าๆฉะนั้นแล้วเรามีถังขยะแห้งเพื่อทิ้งเศษขยะ นี่แน่บันนี่ก็จะทิ้งชายเกิลลงไปในขยะนี้ จบใสๆปิ๊งไง
เธอนี่มันจะเอาตัวรอดคนเดียวชัดชัด
ว้าวว้าวว้า วว้าวบันนี่รับรู้ได้ถึงความรู้สึกว่าบันนี่จะได้กลับบ้านแล้ว โดนดูดกลับบ้าน
เออฉัน เธอนี่มันจริงๆเลย